ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าโลกที่เราซื้อของชำซื้อของใช้จำเป็นเนี่ย มันง่ายแค่บอก AI ส่วนตัวของเรา แล้วถ้าเกิดว่าไอ้เทคโนโลยีเดียวกันเนี่ย มันกำลังจะแบบพลิกโฉมวงการค้าปลีกไปเลย แล้วก็อาจจะสร้างบริษัทที่มูลค่าเป็นล้านล้านดอลลาร์ได้จริงๆเหรอครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเลยนะครับ ที่ Walmart ยักษ์ใหญ่ค้าปลีกเนี่ยเขาไปจับมือกับ OpenAI ใช่ครับ OpenAI คนที่สร้าง ChatGPT นั่นแหละครับ ซึ่งนักวิเคราะห์เขาเชื่อว่า นี่อาจจะไม่ใช่แค่ก้าวใหม่ธรรมดาธรรมดานะ แต่อาจจะเป็นแบบก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยทีเดียว
ค่ะ เป็นความร่วมมือที่แบบโห น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันสะท้อนทิศทางเลยว่าเทคโนโลยี AI เนี่ยกำลังจะเข้ามาผสานกับชีวิตประจำวันเรามากขึ้นเรื่อย ๆ จริง ๆ โดยเฉพาะเลยนะเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยค่ะ การคุยกันวันนี้ของเราก็จะพาไปดูกันค่ะว่า ความร่วมมือระหว่าง Walmart กับ OpenAI เนี่ยกลไกมันเป็นยังไง แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อประสบการณ์ช้อปปิ้งออนไลน์ของเราในอนาคตยังไงบ้าง และที่สำคัญเลยนะคะทำไมหลาย ๆ คนถึงมองว่านี่อาจจะเป็นหมุดหมายสำคัญ ที่จะผลักดันให้ Walmart เนี่ยก้าวไปสู่บริษัทมูลค่าล้านล้านดอลลาร์ได้นะคะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มตรงแก่นของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ไอ้การจับมือกันระหว่าง Walmart กับ OpenAI เนี่ยครับ มันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือหัวใจหลักๆ เลยนะคะ ก็คือการที่ Walmart เนี่ยเขาเอาความสามารถทางปัญญาประดิษฐ์ของ OpenAI อะค่ะ เข้ามาผนวกกับแพลตฟอร์ม e-commerce ของเขาเองเลย
อ๋อ ครับครับ
และฟีเจอร์ที่แบบเป็นไฮไลท์เลยที่คนพูดถึงกันเยอะๆ ก็คือ Instant Checkout อะค่ะ อันเนี้ยมันพัฒนาต่อยอดมาจาก ChatGPT เลยนะ
Instant Checkout สั่งซื้อของผ่านแชทบอทเลยแหละครับ ฟังดูเหมือนแบบนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะ ที่กำลังจะเป็นจริงอะ
ใช่ค่ะ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มันจะทำงานประมาณไหน
ลองนึกภาพตามนะคะ แทนที่เราจะต้องแบบเปิดแอป หรือเข้าเว็บ Walmart ไปหาของ กดใส่ตะกร้า เช็คของแล้วค่อยจ่ายเงินใช่ไหมคะ ต่อไปนี้อะค่ะ ลูกค้าอาจจะแค่พิมพ์ หรืออาจจะพูดคุยกับ ChatGPT ไปเลย เช่นแบบช่วยสั่งน้ำยาล้างจานยี่ห้อเดิมให้หน่อยสิ กับนมสด 2 ลิตรส่งที่บ้านนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
จากนั้น ChatGPT ที่มันเชื่อมกับระบบของ Walmart อยู่แล้วอะค่ะ ก็จะประมวลผลคำสั่ง สร้างรายการสินค้าให้ แล้วก็อาจจะสั่งซื้อให้เสร็จเลยทันที หรืออาจจะแค่เตรียมตะกร้าไว้ให้เรากด confirm ครั้งสุดท้าย อะไรประมาณนั้นค่ะ
โอ้โห สะดวกขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับเนี่ย แล้วที่ Walmart เขาบอกว่าประสบการณ์แบบนี้มันจะเชิงรุกหรือ proactive แล้วก็คาดการณ์หรือ predictive มากขึ้นด้วยเหรอครับ อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
ค่ะคำว่าเชิงรุกหรือ proactive นะคะ อาจจะหมายถึงว่า AI เนี่ยมันไม่ได้แค่รอรับคำสั่งอย่างเดียว แต่มันสามารถแบบเสนอแนะสินค้าที่เราอาจจะสนใจ หรืออาจจะลืมซื้อไปแล้วก็ได้นะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ เช่นสมมุติเราสั่งของทำกับข้าวเย็นใช่ไหมคะ
อืม
AI อาจจะถามว่าต้องการสั่งไอศครีมไปเป็นของหวานด้วยไหมคะ หรืออาจจะเตือนเราก็ได้นะ ถ้าเห็นว่าของที่เราซื้อประจำอย่างกาแฟหรือกระดาษทิชชู่งี้ มันใกล้จะหมดแล้ว โดยดูจากประวัติการซื้อของเรานะคะ
โอ้โห เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่รู้ใจเราจริง ๆ เลยนะครับเนี่ย แล้วคำว่าคาดการณ์ล่ะครับ predictive นี่คือยังไง
ก็คือความสามารถของ AI ในการเรียนรู้พฤติกรรม เรียนรู้pattern การซื้อของเราแบบลึกซึ้งเลยค่ะ พอเราใช้เป็นนานๆใช่ไหมคะ AI มันก็จะคาดเดาได้เลยว่า เอ๊ะ ครั้งต่อไปเราน่าจะต้องการอะไรนะ หรือสินค้าแบบไหนที่เราน่าจะชอบ
อืม
มันจะทำให้การซื้อของที่ใช้ประจำประจำเนี่ยเร็วขึ้นมากๆเลย แค่บอก AI ไม่กี่คำ หรือบางทีมันอาจจะสร้างรายการสั่งซื้อล่วงหน้ามาให้เราเช็คเลยก็ได้นะคะ รวมถึงการแนะนำสินค้าใหม่ๆ ที่มันตรงกับ taste เราได้แม่นยำขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูเป็นการยกระดับประสบการณ์ลูกค้าที่แบบน่าทึ่งมากๆครับ ทีนี้มุมมองของนักวิเคราะห์ต่อเรื่องนี้เขาว่ายังไงบ้างครับ เห็นว่ามีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจออกมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีบทวิเคราะห์จากทาง Mizuho Securities ค่ะ โดยนักวิเคราะห์ชื่อเดวิดเบอร์ลิงเจอร์เขามองว่าการที่ Walmart เอาฟีเจอร์ Instant Checkout ของ ChatGPT มาใช้เนี่ยนะคะ เป็นก้าวสำคัญอย่างยิ่งเลยหรือ significant step คือมันไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าของ Walmart คนเดียวนะคะ แต่มันเป็นการปูทางแล้วก็เร่งให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าพาณิชย์แบบ agent หรือ Agent Commerce ขึ้นมาอย่างจริงจังแล้วก็เร็วขึ้นด้วยค่ะ
Agent Commerce คำนี้ผมเริ่มได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆเลยครับ มันคือคอนเซ็ปต์อะไรกันแน่ครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ Agent Commerce เนี่ยคือแนวคิดที่ AI ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวแทนหรือผู้ช่วยส่วนตัวดิจิทัลของเราเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ช่วยหาข้อมูลหรือตอบคำถามนะ แต่มันสามารถดำเนินการทำธุรกรรมต่างๆ แทนเราได้เลย
ทำแทนเราได้เลย
ใช่ค่ะ ในบริบทของการค้าปลีกเนี่ยก็คือ AI จะเป็นคนจัดการเรื่องซื้อสินค้า ซื้อบริการให้เรา ไม่ว่าจะเป็นสั่งของใช้เข้าบ้าน จองตั๋วเครื่องบิน จองร้านอาหาร หรือจัดการธุระยิบย่อยอื่น ๆ ที่มันเกี่ยวกับการซื้อการบริโภคเราอะค่ะ
แปลว่า ในอนาคตเราอาจจะไม่ต้องมานั่งเข้าแอปนู้นแอปนี้เพื่อซื้อของหรือจองอะไรเองแล้ว แค่สั่งผ่าน AI Agent ตัวเดียวจบเลย
อืมีความเป็นไปได้สูงมากเลยค่ะ นั่นคือวิสัยทัศน์ที่หลายคนมองเห็นเลยนะ ซึ่งทางมิซูโฮเขาเชื่อมั่นว่า Agent Commerce เนี่ยมีศักยภาพมหาศาลเลยนะคะ ถึงขั้นที่จะปลดล็อกการเติบโตของ e-commerce ในระดับถัดไป หรือ unlock the next leg of e-commerce growth ได้เลยทีเดียว
โห
เพราะว่ามันจะทำให้การซื้อของออนไลน์มันยิ่งสะดวกสบายขึ้นไปอีก แบบไร้รอยต่อแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่จริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วทำไม Walmart ถึงถูกมองว่ามีความได้เปรียบหรือแบบเป็นผู้นำในเรื่องนี้ล่ะครับ เขามีอะไรเหนือกว่าคนอื่น
จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คุณเบลินเจอร์จากมิซูโฮะเขาชี้ให้เห็นความแตกต่างในแนวทางของ Walmart เลยนะ เมื่อเทียบกับบริษัทอื่น ๆ ที่เน้นผู้บริโภคโดยตรงเหมือนกัน คือในขณะที่หลาย ๆ บริษัทอาจจะยังแบบลังเลอยู่ เอ๊ะ จะเอายังไงดีหรือปรับตัวช้า บางที่ถึงกับพยายามสร้างกำแพงเลยนะ แบบปิดกั้นไม่ให้ AI Web Crawlers เข้ามาเก็บข้อมูลในเว็บตัวเอง
อ้าว ทำไมล่ะครับ
อาจจะกลัวเรื่องการถูกเปรียบเทียบราคา หรือกลัวข้อมูลรั่วไหลอะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ว่า Walmart กลับเลือกทางที่แบบตรงกันข้ามเลย
คือแทนที่จะปิดกั้นกลับเปิดรับเลย กระโจนเข้าใส่เลย
ใช่เลยค่ะ เป็นอย่างนั้นเลย Walmart แสดงท่าทีแบบเชิงรุกมาก ๆ ชัดเจนเลย ด้วยการเปิดรับเทคโนโลยี AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์หลักของเขาเลยนะ มีการลงทุนแบบจริงจังมากทั้งทรัพยากร งบประมาณ แล้วที่สำคัญคือเรื่องคน บุคลากร เพื่อเร่งพัฒนาศักยภาพด้าน AI ของตัวเอง มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มองว่า AI เป็นภัยคุกคามนะ แต่เขามองเป็นโอกาสครั้งสำคัญเลย ที่จะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันนะคะ
การที่เขาไปดึงตัวผู้บริหารเก่งๆ มานำทีม AI นี่ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การที่ Walmart สามารถดึงตัวคุณแดเนียล แดงเกอร์ซึ่งเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงที่ Instacart มาเลยนะคะ
อ๋อ Instacart บริษัท Delivery ของชำชื่อดัง
ใช่ค่ะ ดึงมานำทัพโครงการ AI ที่เกี่ยวกับประสบการณ์ลูกค้าโดยตรงเลย ยิ่งตอกย้ำเลยว่า Walmart มุ่งมั่นแล้วก็จริงจังแค่ไหนที่จะเป็นผู้นำด้านนี้ มันเหมือนส่งสัญญาณว่า เฮ้ย เขาพร้อมลงทุนนะ พร้อมเดิมพันกับอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย AI แบบเต็มที่เลย ไม่ใช่แค่ลองทำเล่น ๆ เล็ก ๆ น้อย ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การวางตำแหน่งตัวเองเป็นผู้นำ แล้วก็การลงทุนอย่างจริงจังแบบนี้เองสินะครับ ที่ทำให้นักวิเคราะห์มองไปไกลขนาดนั้น ถึงขั้นว่า Walmart จะกลายเป็นบริษัทมูลค่าล้านล้านดอลลาร์ได้
ใช่ค่ะ นั่นคือบทสรุปที่แบบน่าตื่นเต้นที่สุดเลยจากบทวิเคราะห์ของมิซูโฮะคือปัจจุบันเนี่ยมูลค่าตลาดหรือ Market Cap ของ Walmart ก็สูงมาก ๆ อยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ 800 กว่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐนิดๆ
814 พันล้าน
ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะ แต่มิซูโฮะเขาประเมินว่าด้วยศักยภาพจากความร่วมมือกับ OpenAI แล้วก็การรุกในเรื่อง Agent Commerce เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่หุ้น WMT หรือหุ้น Walmart เนี่ยจะถูกดันเข้าไปใกล้สิ่งที่เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่ดีที่สุดหรือ best case scenario ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นได้จริง มูลค่าตลาดรวมของบริษัทก็จะทะยานขึ้นไปแตะระดับ 1 ล้านล้านดอลลาร์ได้สำเร็จเลยค่ะ
1ล้านล้านดอลลาร์ โห ตัวเลขมันมหาศาลจริง ๆ นะครับ แล้วเงื่อนไขหรือปัจจัยอะไรบ้างครับที่จะต้องเกิดขึ้นเพื่อให้ Walmart ไปถึงจุดนั้นได้ตามมุมมองของมิซุโฮะ
ค่ะ มิซุโฮะเขาก็ระบุปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญสำคัญไว้นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่อง AI อย่างเดียวนะ แต่ต้องเป็นการเติบโตที่แข็งแกร่งในภาพรวมธุรกิจด้วย ปัจจัยแรกเลยคือยอดขายจากสาขาเดิมหรือ same store sales growth อะค่ะ ต้องโตได้ต่อเนื่องในระดับกลาง
กลางๆนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ๆ ก็ประมาณ 4-6%ค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า mid single digit growth อันเนี้ยก็จะแสดงถึงความแข็งแกร่งของธุรกิจหลักเขา ปัจจัยที่ 2 คือรายได้จากส่วนอื่น ๆ ที่ไม่ใช่การขายของโดยตรงอะค่ะ ต้องโตเร็วกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดเลย รายได้พวกนี้ก็เช่น ค่าโฆษณาบนแพลตฟอร์ม Walmart Connect ค่าสมาชิก Walmart Plus แล้วก็รายได้จากธุรกิจ Marketplace ที่ให้คนอื่นมาขายของบนเว็บเขา
อ๋อ พวกนี้กำไรดีกว่าขายของเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะมีอัตรากำไรสูงกว่าการขายปลีกสินค้าโดยตรง แล้วก็ปัจจัยที่ 3 ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลย คืออัตรากำไรจากการดำเนินงาน หรือ EBIT margin เนี่ย จะต้องปรับตัวสูงขึ้น ไปยืนเหนือระดับ 5%ได้อย่างชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะคะ อันนี้จะสะท้อนถึงประสิทธิภาพการทำกำไรที่ดีขึ้นของบริษัทค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือต้องโตทั้งยอดขาย รายได้เสริมแล้วก็กำไรต้องดีขึ้นด้วย แล้วปัจจัยพวกนี้มันไปเกี่ยวกับการประเมินมูลค่าบริษัทให้สูงถึงล้านล้านดอลลาร์ได้ยังไงครับ มันเกี่ยวกับเรื่อง PE ratio ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าปัจจัยทั้ง 3 อย่างนั้นมันเกิดขึ้นได้จริงนะคะ มันจะเป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่า Walmart เนี่ยไม่ใช่แค่บริษัทค้าปลีกใหญ่ ๆ แบบเดิม ๆ แล้วนะ แต่กำลังเปลี่ยนไปเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ผสมผสานธุรกิจค้าปลีก ซึ่งมีศักยภาพในการโตและทำกำไรสูงขึ้น
อ๋อ
ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะจะทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นแล้วก็ยอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้นสำหรับหุ้น Walmart เมื่อเทียบกับกำไรที่เขาทำได้ หรือที่เราเรียกว่าอัตราส่วนราคาต่อกำไรหรือ PE ratio นั่นเองค่ะ
PE ratio
ในสถานการณ์ที่ดีที่สุดที่มิซุโฮะวาดภาพไว้นะคะ เขาประเมินว่าตลาดอาจจะให้ค่า PE กับ Walmart สูงถึงกว่า 40 เท่าเลยนะ
40 เท่า ปกติหุ้นค้าปลีกไม่น่าถึงขนาดนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าสูงมาก ปกติจะเจอในหุ้นกลุ่มเทคที่โตเร็วๆ หรือบริษัทที่มีความได้เปรียบทางการแข่งขันมากๆ เช่น มีข้อมูลลูกค้าเยอะๆ หรือสร้าง Ecosystem ที่ลูกค้าติดออกไปไหนไม่ได้ ซึ่ง AI Agent Commerce นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่มิซุโฮะมองว่าจะช่วยสร้างความได้เปรียบพวกนั้นให้ Walmart ได้
อธิบายได้เห็นภาพเลยครับ คือ AI ไม่ใช่แค่ช่วยเพิ่มยอดขาย แต่ยังเปลี่ยนมุมมองนักลงทุนที่มีต่อ Walmart ให้กลายเป็นเหมือนบริษัทเทคโนโลยีมากขึ้น ซึ่งก็สมควรจะได้ PE สูงขึ้น แล้วพอเอา PE สูงๆ นี้ไปคูณกับกำไรที่โตขึ้น ก็เลยทำให้ Market Cap พุ่งไปถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ได้
ใช่เลยค่ะ เป็นอย่างนั้นเลย มันคือการเดิมพันว่า AI จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริง ๆ ที่ทำให้ Walmart มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความสัมพันธ์กับลูกค้าเหนียวแน่นขึ้น แล้วก็สร้างรายได้จากช่องทางใหม่ ๆ ที่กำไรสูงขึ้นได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะไปสนับสนุนการประเมินมูลค่าที่สูงขึ้นมาก เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต หรือเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมค้าปลีกด้วยค่ะ
แล้วถ้าเทียบกับกรณีปกติหรือ base case ของ Mizuho เองล่ะครับ อันนั้นเขามองไว้เท่าไหร่
อ๋อ ในกรณีพื้นฐานหรือ base case ที่มิซูโฮะมองไว้นะคะ ซึ่งจริงๆ ก็ถือว่าเป็นมุมมองบวกอยู่แล้วนะ เขาให้ราคาเป้าหมายหุ้น WMT ไว้ที่ 115 ดอลลาร์ โดยใช้ forward PE ที่ 36 เท่าค่ะ
36 เท่าก็ถือว่าสูงแล้วนะครับสำหรับค้าปลีก
ใช่ค่ะ PE 36 เท่านี่ก็ถือว่าเป็นระดับพรีเมียม เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของกลุ่มค้าปลีกทั่วไปอยู่แล้ว การที่เขามองไปถึง PE 40 กว่าเท่าในกรณีที่ดีที่สุดเนี่ย ก็เลยถือว่าเป็นการมองที่ค่อนข้างทะเยอทะยานเหมือนกัน แต่ก็มีเหตุผลมารองรับจากศักยภาพของ AI ที่จะเข้ามาพลิกโฉมธุรกิจนั่นเองค่ะ
ดูเหมือนว่าเรื่องของจังหวะเวลาก็สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับความสำเร็จของ Walmart ในครั้งนี้
ประเด็นเรื่อง timing หรือจังหวะเวลานี่ก็น่าสนใจมากค่ะ คุณเบลิงเจอร์จากมิซูโฮชี้ว่าวงจรการลงทุนหนัก ๆ ที่ Walmart ทำมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเลยนะคะ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีโลจิสติกอีคอมเมิร์ซต่าง ๆ เนี่ย มันกำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญ หรือ inflection point พอดีเลยค่ะ
จุดเปลี่ยนที่ว่านี่คืออะไรครับ มันหมายถึงอะไร
คือมันเป็นจุดที่การลงทุนต่างๆ ที่ทำไปเริ่มส่งผลตอบแทนกลับมาชัดเจนมากขึ้นค่ะ ความสามารถในการทำกำไรให้โตเร็วกว่ารายได้ หรือที่เรียกว่า profit leverage เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ดีขึ้น ประกอบกับธุรกิจฝั่งดิจิทัล ซึ่งปกติแล้วโครงสร้างต้นทุนและกำไรมันดีกว่าหน้าร้านแบบเดิมๆอยู่แล้ว ก็กำลังโตเร็วขึ้นเรื่อยๆ ด้วย
อ๋อ เข้าใจละ
การที่เขาเอา AI เข้ามาเสริมทัพในช่วงนี้พอดี มันก็เลยเหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับการเติบโตและการทำกำไรในยุคต่อไปพอดีเลยค่ะ
เหมือนกับว่าทุกอย่างมันมาบรรจบกันพอดีเลยนะครับ ทั้งการลงทุนในอดีต การโตของดิจิทัล แล้วก็มี AI ใหม่เข้ามาเสริมพลังอีก
ใช่ค่ะ เป็นภาพของส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ แล้วนั่นก็ทำให้ Walmart อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบคู่แข่งแบบชัดเจนเลยนะคะ ในเรื่องการเอา AI มาใช้ในธุรกิจค้าปลีก อย่างที่นักวิเคราะห์เขาย้ำเลยว่า WMT ชัดเจนว่าอยู่เหนือกว่าคู่แข่งในที่นี้ WMT is clearly ahead of peers here ในขณะที่คู่แข่งหลายรายอาจจะยังแบบงมๆกันอยู่ หรือเพิ่งเริ่มตัดสินใจว่าจะไปทางไหนดี Walmart เขาก้าวไปข้างหน้าแล้วอย่างมั่นคงเลยค่ะ
แต่ถึงแม้จะดูมีศักยภาพมาก ๆ เลยนะครับ ก็ยังคงมีข้อจำกัดอยู่บ้างใช่ไหมครับสำหรับฟีเจอร์ Instant Checkout ในช่วงแรก ๆ เนี่ย
ถูกต้องค่ะ ในการเปิดตัวระยะแรกนะคะ ฟีเจอร์ Instant Checkout ผ่าน ChatGPT เนี่ย จะยังไม่รองรับการสั่งซื้อสินค้าในหมวดอาหารสดหรือ Fresh Food ค่ะ
อ้าวอาหารสดนี่สำคัญเลยนะครับสำหรับ Walmart
ใช่ค่ะ เป็นหมวดที่ใหญ่และสำคัญมาก แล้วก็มีความซับซ้อนในการจัดการสูงกว่าสินค้าทั่วไปด้วยค่ะ
แล้วทางนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์เรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ จะมีไหม
คุณเวลินเจอร์คาดว่านี่เป็นแค่ข้อจำกัดในช่วงแรกเท่านั้นค่ะ แล้วก็เชื่อว่าในอนาคต Walmart จะต้องมีการพัฒนาแล้วก็ขยายขีดความสามารถของฟีเจอร์นี้ให้ครอบคลุมสินค้าหมวดอื่นๆ เพิ่มเติมแน่นอน รวมถึงอาหารสดด้วย เพื่อให้ประสบการณ์ Agent Commerce มันสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ นี่น่าจะเป็นแค่ก้าวแรกนะคะ ยังมีโอกาสพัฒนาต่อยอดไปได้อีกเยอะเลย
นอกเหนือจากข้อจำกัดเรื่องประเภทสินค้าแล้ว มีความท้าทายอื่น ๆ ที่ Walmart อาจจะต้องเจอไหมครับ ในการผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จ
แน่นอนค่ะ การนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในสเกลใหญ่ระดับ Walmart เนี่ยมันย่อมมีความท้าทายเสมออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความซับซ้อนในการเชื่อมระบบหลังบ้านต่างๆ ให้ทำงานกับ AI ได้เนียนๆราบรื่น เรื่องการดูแลความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของข้อมูลลูกค้า อันนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ เรื่องข้อมูลนี่สำคัญ
ค่ะ แล้วก็เรื่องการสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็กระตุ้นให้ลูกค้าเยอะๆ หันมาใช้ฟีเจอร์ใหม่นี้ รวมถึงการบริหารจัดการความคาดหวังของผู้บริโภคที่มีต่อ AI ด้วยนะคะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง คือการทำให้มันสำเร็จตามภาพที่วาดไว้นี่ ต้องอาศัยการบริหารจัดการที่เก่งมากๆเลยค่ะ
กลับมาที่ผลกระทบในภาพรวมหน่อยครับ นักวิเคราะห์มองว่าการเข้ามาของ AI agents พวกนี้ จะส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็ตัวธุรกิจค้าปลีกเองยังไงบ้างครับ
ค่ะ มุมมองหลักๆ เลยก็คือ AI agents เนี่ยมีศักยภาพสูงมากที่จะช่วยเพิ่มทั้งความถี่ในการสั่งซื้อ order frequency และการรักษาฐานลูกค้าเดิม customer retention ได้อย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะในหมวดสินค้าที่ต้องซื้อซ้ำบ่อยๆ เช่นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปหรือ CPG แล้วก็พวกของชำหรือ groceries นะคะ
อ๋อ เป็นเพราะความสะดวกสบายที่มันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆใช่ไหมครับ พอมันง่ายขึ้นคนก็เลยมีแนวโน้มจะสั่งบ่อยขึ้น หรือกลับมาซื้อซ้ำมากขึ้น
ใช่ค่ะ หลักการเป็นอย่างนั้นเลย เมื่อกระบวนการสั่งซื้อมันง่ายขึ้นเยอะ ใช้เวลาน้อยลง ไม่ต้องคิดเยอะ แค่บอก AI แป๊บเดียวทุกอย่างก็พร้อม การตัดสินใจซื้อก็จะง่ายขึ้นตามไปด้วยทำให้ลูกค้าอาจจะสั่งบ่อยขึ้น แล้วนอกจากนี้พอ AI มันเรียนรู้พฤติกรรม ความชอบของเราไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยสร้างประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัว ตรงใจเรามากขึ้น ทำให้ลูกค้ารู้สึกผูกพันกับแพลตฟอร์มมากขึ้น แล้วก็ลดโอกาสที่จะเปลี่ยนใจไปใช้เจ้าอื่นนะคะ
ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ช่วยให้ Walmart สามารถขยายขนาดธุรกิจ หรือสเกลให้ใหญ่ขึ้นไปอีก แล้วก็พร้อมๆกันนั้น ก็ปรับปรุงความสามารถในการทำกำไร หรือ profitability ให้ดีขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การที่ AI ช่วยเพิ่มความถี่ และก็รักษาลูกค้าได้ดีขึ้น มันก็นำไปสู่ยอดขายที่สูงขึ้น และพอธุรกิจดิจิทัลกับ AI มันมีการใช้งานมากขึ้นในสเกลใหญ่ ๆ ขึ้น ต้นทุนต่อหน่วยในการให้บริการมันก็มักจะลดลง ก็จะส่งผลให้ความสามารถในการทำกำไรโดยรวมดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ นี่คือหนทางที่ Walmart จะใช้ประโยชน์จาก AI เพื่อขับเคลื่อนทั้งการเติบโต แล้วก็ประสิทธิภาพไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยนะครับ ไม่ใช่แค่สำหรับ Walmart หรือวงการค้าปลีกนะ แต่รวมถึงพวกเราในฐานะผู้บริโภคด้วย ที่กำลังจะได้เห็นว่า AI มันจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเรามากขึ้นแค่ไหนจริง ๆ
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยว่า ยุคของ AI กำลังคืบคลานเข้ามาในทุกมิติของชีวิตเราจริง ๆ ไม่เว้นแม้แต่กิจกรรมพื้นฐานที่สุดอย่างการซื้อของกินของใช้เลยนะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เราโต้ตอบกับธุรกิจกับเทคโนโลยีไปแบบสิ้นเชิงเลย
ก็น่าคิดต่อนะครับว่าพอ AI agent มันมีบทบาทในการช่วยตัดสินใจซื้อของแทนเรามากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ไอ้พลวัตอำนาจระหว่างผู้บริโภคกับแบรนด์ หรือแม้แต่อำนาจในการเลือกของผู้บริโภคเอง มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง แล้วนอกเหนือจากค้าปลีกแล้วเนี่ย จะมีอุตสาหกรรมไหนอีกบ้างที่เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จาก AI ในลักษณะคล้ายๆ กันนี้ในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นคำถามที่แบบชวนให้ขบคิดแล้วก็ติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากเลยค่ะ การเข้ามาของ AI เนี่ยไม่เพียงแต่สร้างโอกาสทางธุรกิจมหาศาลนะ แต่ยังก่อให้เกิดคำถามเชิงโครงสร้าง คำถามเชิงจริยธรรม ใหม่ ๆ ที่สังคมแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆ ต้องมาร่วมกันหาคำตอบ แล้วก็ปรับตัวกันต่อไปอย่างแน่นอนเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในตอนต่อไป